ได้อะ หมด สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกว่าผมใช้ setting ยังไง เมาส์ความเร็วเท่าไหร่ ปรับ audio ยังไง เล่น FOV เท่าไหร่ ถามกันเข้ามาเยอะจัดให้ครับ โอเคมาดูที่กราฟิกก่อนนะ เริ่มที่ detail กับ texture ก่อนนะครับ texture ผมเล่น low นะ คือ low กับ very low เนี่ย frame rate มันไม่ค่อยต่างกันมาก แต่ว่าภาพ very low เนี่ย มันจะกากจนแบบ รับไม่ได้อะผมเลย โอเคเล่น low ดีกว่า frame rate มันไม่ต่างกันมากครับ อันนี้เป็นความละเอียดพื้นนะครับ ผมแนะนำว่า low ไปเลย ไอตัวเนี้ยครับ ผมใช้ High นะ เหตุผลที่ใช้ High เพราะว่าไอตัวเนี้ยเป็นการปรับ Quality ของฝุ่นของแสงไฟปืนอะไร ปรับเป็น low เนี่ย เห็นไหมไฟมันจะเป็นเหลี่ยมๆเงี้ยครับ มันจะไม่คม ซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยมองยากครับเวลายิง ปรับ High ไปเลยครับ ไม่ได้กินสเปคอะไรมากนะ อันนี้รอยลูกกระสุนก็เปิดไว้ครับ เราจะได้รู้ นี่เหมือนเดิมครับ ปิดไปเลยครับ มาดูที่เงาก่อนครับ เงาส่วนใหญ่ผมจะปิดปิดแล้วก็ low หมดเลยนะครับ Shadow Map low ครับ Cast Spot กับ Sun เป็น Disable นะครับ Particle Light อันนี้เป็น low นะครับ ตัวอย่างเห็นเลยชัดเลย คือแสงทางซ้ายเนี่ยมันจะน้อยกว่า คือแสงเวลาโดนระเบิดครับ แสงมันจะไม่โดดเกินไปครับ มันจะเบาขึ้นครับ Ray Tracing ปิดเลยนะครับ แสง Ambient นะครับ Disable ครับ เงาด้านซ้ายเนี่ยมันจะนุ่มกว่าด้านขวา เวลาเรามองเข้าไปในกระจก มันจะมีบางทีที่เรามองเข้าไปในบ้านแล้วมันมืดใช่ไหม Disable ตัวนี้ไปเลย ตัวนี้ผมปรับ High เพราะว่าผมเปิด Anti Aliasing เป็น 1x นะครับ ผมจะไม่ปิด off นะครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยเวลาเรา off อะครับภาพมันจะเหลี่ยมเกินไป ผมแนะนำว่าให้เปิดไม่คูณ 1 ก็ 2 ครับ ไม่แนะนำให้ปิดเพราะว่าภาพมันจะมองยากเกินไปครับ เวลาเล่นใน Warzone เนี่ยต้นไม้หินอะไรเงี้ยครับรายละเอียดมันเยอะ เวลาเราไปปิดไอ anti aliasing ครับมันจะเหลี่ยมเกินไป Depth of Field ก็ปิดไปเลยครับ ปืนมันจะเบลอเห็นไหมปิดไปเลย Film Strength 0เลยครับ ภาพเราจะไม่เป็นจุดๆแบบนี้นะ Motion Blur ปิดครับผมเวลาใส่หน้า map จะได้ไม่มัวครับ ส่วนปืนก็ปิดครับ มันจะได้ไม่เบลอตาโอเค film grain 0ครับ ต่อมาเรามาดูที่ General ครับว่าผมเปิดปิดอะไรยังไงบ้าง Field of View ผมเล่นที่ 106 นะ Brightness ผมปรับเป็น 50 นะครับ แล้ว Brightness นี่ผมว่าสำคัญเลยนะ มันช่วยในการมองเห็นเยอะมาก อันนี้ต้องปรับตามจอของแต่ละคนนะครับ คือความค่าสว่างเนี่ยมันช่วยในการมองเห็นได้มากขึ้น พยายามอย่าเกิน 60 ครับเพราะภาพมันจะขาวเกินไปนะครับ ให้ลองเข้าไปในเกมแล้วก็เลื่อนปรับดูนะครับ ก็ด้านล่างนะครับเป็นการโชว์ไอ้พวกค่าด้านบนนะครับ ผมจะเปิดอยู่ประมาณ 3 อย่างนะครับ ก็คือนี่ครับก็จะมี frame rate แล้วก็ ping นะครับ แล้วก็อุณหภูมิการ์ดจอ ต่อมาเมาส์นะครับ DPI ข้างนอกผมจะใช้ 1,100 นะครับ ในเกม 7.73 นะครับ แล้วก็ Aim Down Sight ผมจะใช้ 0.7 แหละ ประมาณนี้ เราควรใช้ความเร็วเมาส์ครับในการเข้า scope ช้ากว่าปกติ เพราะว่าช่วยในการเล็ง ถ้าเราใช้เมาส์เร็วเกินไปมันจะหลุดง่าย ต่อมา Audio ครับ ผมใช้เป็น Home Theater นะ Volume ก็แล้วแต่ Dialogue ผมเปิดเบาๆไว้นะครับ เพราะว่าเสียงพูดตัวละครเนี่ยค่อนข้างเยอะเลย มันจะรบกวนเสียงเราเกินไป ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปดู Setting ของ NVIDIA ต่อ เรามาที่ NVIDIA Control Panel ก่อน อันดับแรกให้เรามาที่ Adjust Image ก่อนครับ เปลี่ยนมาใช้ Advanced 3D Image Setting นะ แล้วเราก็มาที่ 3D Setting ครับ ช่อง Global Setting นะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างหน่อย แล้วก็จะมี power management mode ให้เป็น maximum นะครับ ไอตัว render GPU ถ้ายังเป็น auto select อยู่ให้เลือกเป็นการ์ดจอตัวเองเลย VSync ตรงนี้ off ไปเลยครับ ต่อมามา program setting ครับผม แล้วก็ add game มา โอเค เลื่อนมาด้านล่างเหมือนเดิม คล้ายๆกันเลยครับ ปรับ power management mode เป็น maximum นะครับ แล้วก็ rendering GPU เป็นการ์ดจอของตัวเองนะครับ VSync ปิด มีประมาณนี้ ต่อมานะครับ ตอนนี้น่าจะเป็น Windows 10 กันหมดแล้ว ผมแนะนำให้เข้ามาที่ Game Mode Setting ครับผม Game Mode Setting คืออะไร มันคือการที่ Windows เนี่ยจะ Optimize ในการรันเกมของเราให้ดีขึ้นนะครับ เราเปิด Game Mode ก่อนเลย แล้วก็มาที่ Graphic Setting นะครับ แล้วเราก็เบาตัวเกมของเรามา จริงๆ ไม่ต้องเบาตัว Launcher มาก็ได้นะครับ พอเบามาเราก็ไปที่ Option นะครับ แล้วเราก็ตอนแรกมันจะเป็น System Default ให้เราปรับเป็น High Performance นะครับ Save แล้วก็ปิดได้เลยครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับในการเพิ่ม frame rate ส่วนใครที่แรมน้อยผมแนะนำว่าห้ามเปิดโปรแกรมพื้นหลังห้ามเปิดเว็บเวลาเล่นนะครับ เพราะว่าเกมนี้กินแรมค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ทั้งหมดก็มีประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นคลิปสอนแต่งปืน หรือว่าเป็นคลิปอธิบายการแต่งปืนนะครับ ว่าทำไมถึงใส่แบบนี้ของแต่งแต่ละอย่างช่วยอะไรยังไงนะครับ ใครอยากให้ทำแบบไหนต่อคอมเมนต์มาได้เลยครับ คลิปหน้าจะพยายามทำให้นะ แล้วก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องด้วยนะครับ แล้วก็ตามไปพูดคุยกันที่เพจได้นะครับ ผมอาจจะมีการไลฟ์ Warzone ในเร็วๆนี้นะ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ติดตามไว้เลยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย